สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับก็นำ นะครับพระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับอันนี้ก็เรานิยมเรียกกันนะว่า นะครับเป็นพิมพ์คะแนนนะครับบาง กระแสก็บอกว่านะครับเป็นการสร้างนะครับเพื่อนะครับมอบให้กับ นะครับ ชาวรั้วชาววังนะครับโดยเฉพาะสตรีและเด็กนะครับก็มีหลายกระแสนะครับ อีกในหนึ่งก็จะบอกว่าสร้างเป็นลักษณะของพิมพ์คะแนนนะครับ คะแนนก็คือ ครบร้อยนะครับจะมีคะแนนร้อยคะแนนพันนะครับคะแนนหมื่นสำหรับมีการ ทีมที่มีการสร้างพระจำนวนครั้งละจำนวนมากๆนะครับ ก็จะมีการใช้เป็นตัว กำหนดนะครับตัวตัวนับนะครับหนึ่งร้อยก็จะขั้นด้วยนะครับหนึ่งองค์ นะครับสำหรับนะครับวันนี้ก็นำมาให้ชมกันนะครับหลายสีสันวรรณะทีเดียว นะครับมีทั้งยุคต้นนะครับยุคกลางแล้วก็ยุคปลาย นะครับ ก็จะมีทั้งเนื้อที่เป็นยุคต้นก็จะเป็นเนื้อ ที่แก่ไปทางพวกมีส่วนผสมของดินสอพองนะครับ ยุคกลางก็จะมีพวกเนื้อออกไปทางสี ช็อกโกแลตนะครับเนื้อผงใบลานนะครับแล้วก็จะมียุคปลายนะครับที่เป็นเนื้อแกงปูน ลักษณะพิมพ์ช่างหลวงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆชมกันครับในแต่ละยุคนะครับในแต่ละนะครับวาระนะครับ พร้อมกับนะครับชมผ่านกล้องขยายกำลังสูงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่านะครับ มีอะไรแตกต่างกันไหมครับระหว่างนะใน ที่ผมนำมาเปรียบเทียบให้ชมวันนี้ก็จะเป็น พระนะครับ สองคลองนะครับพระสองคลองพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้พิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับแล้วอีกองค์นึงก็จะเป็น อ่านะครับองค์นี้เนื้อที่แก่ไปทางพวก หยกเขียวนะครับและแร่นานาชาตินะครับองค์นี้เนี่ยจะเห็นว่ามีทั้งหยกแร่นานาชาติในกลุ่มสีเขียวสีแดงนะครับแล้วก็สีน้ำเงินนะครับเขียวแดงน้ำเงินนะครับ ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนนะครับมากกว่ามวลสารสีสันวรรณะชนิดอื่น นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกลักษณะเหมือนกับเป็น ผงละเอียดนะครับ อพอมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับอย่างนี้ก็จะเห็นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับหรือพวกสีเขียวสีน้ำเงินก็จะเห็นเล็กๆละเอียด ซึ่ง หาชมได้ค่อนข้างยากนะครับ นะครับในในตำรานะครับที่มีการค้นคว้ากันก็จะ พบว่านะครับมีนะครับ พ่อค้านะครับคหบดีชาวจีนนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องหยกนะครับทำการค้าระหว่างจีนและประเทศไทยนะครับนำผงหยกนะครับนำมาถวายสมเด็จปู่นะครับ งั้นสมเด็จปู่ก็เลยนำมาผสมลงไปในมวลสารนะครับ ทั้งยังได้นำนะครับคหบดีท่านนั้นยังได้นำกลับไปแจกจ่ายให้ข้าทาสบริวาร นะครับแล้วก็นำไปเป็นของกำนันนะครับติดเรือสำเภากลับไปด้วย นะครับอันนี้ก็นะครับเป็นตำนานเล่าขานกันมานะครับอ่านะครับ อันนี้ก็นะครับเป็นเอามาเปรียบเทียบให้ชมกันนะครับสำหรับนะครับพิมพ์ใหญ่มาตรฐานจะเห็นว่านะครับ มีขนาดประมาณสัก เศษหนึ่งส่วนสี่ประมาณนะครับเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับขององค์พระ ปกตินะครับไซส์มาตรฐานนะครับก็ประมาณนะครับโดยประมาณ นะครับอย่างนี้ก็นะครับอย่างองค์นี้ก็นะครับนี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับสองคลองนี้ก็สวยงามทีเดียวครับ องค์นี้พระสภาพใช้นะนะครับมานำมาเปรียบเทียบขนาดให้ชมกัน อ่านะครับก็นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับยุคต้นก่อนนะครับชมยุคต้นกันก่อน ครับยุคต้นก็จะเป็นกลุ่มเนื้อที่มีส่วนผสมของ ดินสอพอง นะครับ ยุคนี้ก็จะเป็นตัวประสานที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยว นะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆชมกันนะครับ ใจเย็นๆนะครับค่อยๆชมกันทีละองค์ก็จะสังเกตว่านะครับในยุคต้นๆเนี่ยนะครับจะเห็นว่าลักษณะนะครับพิมพ์ทรงเห็นนะครับ บริเวณขอบ ขอบนะครับ ขอบข้างองค์พระในปกติที่อยู่ในยุคกลางนะครับ บริเวณนี้นะครับจะ เสมอนะครับหรือ slope ต่ำลงมาเล็กน้อยนะครับแต่ในยุคต้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า นะครับขอบด้านข้างเนี่ยนะครับไม่มีเหลี่ยมมนนะครับจะเป็นลักษณะมนๆนะครับก็สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากบล็อกแม่พิมพ์ไม้นะครับตรงนี้นะครับ นะครับนี่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นบล็อกแม่พิมพ์ไม้เราจะเจอสภาพแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้อันนี้ก็นะครับ ลองใช้ดุลพินิจพิจารณาดูนะครับว่า นะครับมีความสมเหตุสมผลหรือเปล่าเนาะก็ ทุกท่านนะ ลองชมลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ก็อยู่ในยุคต้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาให้ชมนะครับผ่านกล้องขยายกำลังสูงนะครับ เดี๋ยวให้ชมให้ครบพิมพ์กันก่อนนะครับนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับจะปรากฏร่องรอยลาย คล้ายๆลายนิ้วมือนะครับเหี่ยวย่นหนังช้างนะครับการกดแม่พิมพ์นะครับ อ่านะครับเห็นไหมขอบนะ slope เห็นไหมครับ นะครับในขอบ slope ตัดข้างนะครับก็จะมี พวกอ่าแต่องค์นี้ก็ยังโอเคนะนะครับยังมีพวกปูนเปลือกหอยอยู่ปริมาณที่พอสมควร บางองค์นี้ก็จะหลุดร่อนเยอะนะครับจะร่อนเยอะนะครับเดี๋ยวให้ชมอองค์ที่ ค่อนข้างจะร่อนๆหน่อย นะครับอย่างองค์นี้นี่นะครับว่าดินสอพองเยอะนะครับอย่างนี้ที่แก่ดินสอพองเยอะจะเห็นว่าเนี่ยครับบางจุดนี่หลุด บางองค์นี่หายไปเลยนะครับบางองค์นี่หายไปเลยงั้น พระในยุคต้นโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับหรือว่าเนื้อดินสอพองเนี่ยนะครับ ที่มีส่วนผสมดินสอพองดินสอพองเนี่ยนะครับ ลักษณะความแกร่งหรือว่านะครับลักษณะพิมพ์ทรงเนี่ยนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยงาม นะครับแต่ก็นะครับแสดงให้เห็นถึงนะครับนวัตกรรมนะครับที่จัดสร้างโดยช่าง ฝีมือช่างในยุคต้นๆนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็นะครับเป็นบล็อกพิมพ์ไม้นะครับน่าจะเป็นพวกกลุ่มที่เป็น บล็อกพิมพ์ชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาชมอีกยุคหนึ่งครับเป็น ช่วงยุคกลางๆนะครับยุคกลางๆยุคกลางๆก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ครับ อ่านี่ยุคกลางมีหลายเนื้อนะนะครับอันนี้ก็ นะครับนี่ก็ยุคกลางนะครับองค์นี้จะออกไปทางเนื้ออ่าคล้ายๆเนื้อขนมเข่ง นะฝีมือช่างนี่ถือว่านะครับ สุดเลยนะครับ องค์ใหญ่นี่ก็นะครับถือว่าแกะยากแล้วนะนะครับอ่าองค์เล็กนี่ต้องใช้ต้องฝีมือจริงๆนะครับ อ่ามีขนาดเล็กนะครับเดี๋ยวเท่าประมาณทักปลายนิ้วก้อยได้ไหม นะครับประมาณนะฮะประมาณนะครับปลายนิ้วก้อยนะครับประมาณปลายนิ้วก้อยผู้ชายนะ อ่านะครับเนี่ย กำลังสวยเลยครับกำลังอ่าน่าใช้สำหรับนะครับคุณสุภาพสตรี นะครับอ่าหรือคุณแม่บ้านนะครับอ่าสำหรับนะครับสุภาพสตรีนี่เหมาะอย่างยิ่งนะครับเหมาะที่จะใช้ สวยทีเดียวนะครับแล้วก็เนื้อหามวลสารนะครับเดี๋ยวเรา มาชมรายละเอียดครับในรายละเอียดระดับอนูนะครับกับกล้องนะครับขยาย สามพัน เอ็กซ์ นะครับตอนนี้ชมนะครับภาพลักษณ์กันไปก่อนนะครับ องค์ที่ถัดมานะครับเป็นพิมพ์นะครับเจ็ดชั้นเอาองค์นี้ยิ่งยากใหญ่เลย นะครับยิ่งแกะยากนะครับยิ่งแกะยากนะดูแต่ลักษณะของฝีมืองานช่างนี่ค่อนข้างละเอียดเห็นไหมครับ แม้จะเป็นขนาดไซส์ที่ขนาดเล็กนะครับแต่งานงานฝีมือนี่ยัง ถือว่านะครับมีความ วิจิตรศิลป์มากช่างนะครับในยุคสมัยโบราณแล้วก็ด้วย เครื่องมือต่างๆเนี่ยยังไม่ทันสมัยเท่ากับยุคปัจจุบันนะครับงั้น การแกะด้วยนะครับลักษณะนะครับความสวยงามระดับนี้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับในยุคนั้น นะครับองค์นี้ก็นะครับเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับก็อาจจะเป็นพิมพ์ต้นแบบของ เกศชัยโยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์คะแนนนะครับสังเกตตรงนี้จะมีลักษณะของคราบกรุอยู่ด้วยนะครับมีคราบกรุ บนคราบผงเกสรนะครับออกสีน้ำตาลนวล นวลเทานะครับสวยงามดีนะครับองค์นี้ก็นะครับเป็นพิมพ์คะแนนนะครับอีกองค์หนึ่งครับยุคกลางครับองค์นี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวมาชมยุคกลางไกเซอร์อีกสักองค์หนึ่งนะครับ อ่านะครับนี่ไกเซอร์ก็มีนะครับไกเซอร์นะครับเอานี้จะเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อขาวหลามตัดนะครับเนื้อขนมถั่วตัด ใช่ไหมจะมี ลักษณะเม็ดขาวเม็ดเทา สลับซับซ้อนทีเดียวนะครับนี่พิมพ์ไกเซอร์นะครับองค์นี้เนื้อสวยนะครับเนื้อออกขาวเทา นะครับขาวอมเทาอมเหลืองนิดๆนะครับกำลังสวยงามทีเดียวนะครับ นี่ครับพิมพ์ไกเซอร์อีกองค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวทุกองค์เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะนะครับนำมาใส่กล้องลงกล้องขยายกำลังสูงให้ชมกัน เดี๋ยวมาชมยุคกลางนะครับสำหรับเนื้อผงใบลาน นะครับเนื้อผงใบลานและเนื้อช็อกโกแลตให้ชมกันพิมพ์เจ็ดชั้นทีเดียวพร้อมกันทั้งคู่เลยนะครับ อ่านะครับออกเนื้อช็อกโกแลตก็มีนะครับอ่าองค์นี้เนี่ยน่าจะเป็นอ่าส่วนผสมของเนื้อที่ นะครับองค์ องค์สีออกองค์อ่าสีช็อกโกแลตนะครับ ก็นะครับเป็น สีที่มีกลุ่มที่เป็นน้ำพวกน้ำมันหอมนะครับแล้วก็นะครับผงผงมหาพรหมรังสีนะครับวรรณะสีนี้สีน้ำตาลเข้มเนี่ยนะครับ ในองค์พระสมเด็จเนี่ยบางครั้งเราส่องเข้าไปเนี่ย จะเจอเม็ดสีน้ำตาลนะครับแต่สีน้ำตาลก็มีหลาย หลายเฉดนะครับ สีน้ำตาลจากเนื้อมันปูหรือเนื้อมะขามเปียกจากพระกำแพงซุ้มกอนะครับ หรือบางองค์นะครับในช่วงยุคกลางๆนะครับยุคกลางๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสายช่างหลวงเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าจะมีพวก เม็ดสีน้ำตาลนะครับเม็ดสีน้ำเงินนะครับแต่ยังไม่มีนะในนี้นะครับเคยเห็นนะครับพระสีน้ำเงินก็มี นะครับบางส่วนก็มาจากเศษพระเก่านะครับที่ ไม่สมบูรณ์นะครับก็นำมาบดผสมมวลสารเข้าไปใหม่นะครับ จะเห็นว่านะครับในหลายๆคลิปนะครับท่านที่มีสะสมเกี่ยวกับมวลสารของสมเด็จปูเนี่ยนะครับจะมีเห็น หลากหลายสีทีเดียวนะครับอย่างเช่นนะครับสีเหลืองนะครับสีเขียวสีน้ำเงินนะครับสีเลือดหมูสีแดงนะครับ เหมือนกับจะเป็นสีประจำวันเลยนะครับสร้างตามสีประจำวันนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไปดูอย่างเอาอย่างใกล้ๆนะครับในยุคปัจจุบันนี้ก็นะครับที่ใกล้ๆก็นะ เอาอย่างหลวงพ่อแพรนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนี่ยนะครับก็ในภาคกลางก็ถือว่าท่านก็ นะครับเป็นพระสงฆ์ผู้นะครับ มีบารมีทีเดียวนะครับลูกศิษย์ลูกหามากมาย นะครับเอาสังเกตพระสมเด็จนะครับของหลวงพ่อแพรก็ได้ครับ อ่านะเอาหลวงพ่อแพรเนี่ยนะครับสร้างพระสมเด็จอ่าหลายหลายยุคเหมือนกันนะครับหลายพิมพ์เหมือนกัน นะครับซึ่งสมัยก่อนผมก็มีเก็บไว้อยู่นะครับมีจะมีแพรพันแพรสองพันแพรสามพันก็จะมีทั้งเนื้อผงแล้วก็เนื้อโลหะนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อผงนี่ก็จะเห็นมีทั้งแบบแบบสายลุ้งนะครับซึ่งใน ในยุคชุดของพระสมเด็จวัดระฆังก็จะเป็นลักษณะของเนื้อเบญจรงค์ นะครับเนื้อเบญจรงค์ แต่ถ้าเกิดเป็นมายุคปัจจุบันนะนี่ก็จะเรียกว่าพระสายลุ้งนะครับ อันนี้ก็นะครับแล้วแต่นะครับใครจะท่านใดนิยมไม่นิยมแต่สังเกตดูว่า ในในการสร้างจัดสร้างพระสมเด็จนะครับพระนะครับพระเนื้อผงเนี่ยนะครับในกลุ่มโซน เนื้ออ่าแบบพิมพ์ทรงฟักชิ้นฟักสี่เหลี่ยมแบบสมเด็จเนี่ยนะครับ ก็จะมีหลากหลายเนื้อหานะครับแต่ที่นิยมเล่นหากันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับสำหรับองค์นี้ครับเนื้อช็อกโกแลตสีออกค่อนข้างเข้มนะครับเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นเหมือนกัน นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อมหาพรหมรังสีนะครับออกสีช็อกโกแลตนะครับอีกองค์หนึ่งครับจะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับพิมพ์เจ็ดชั้นเหมือนกันนะครับทั้งทั้งสององค์ครับอยู่ในยุคกลางนะครับ นะครับอยู่ในช่วงยุคกลางแล้วนะครับยุคกลางตอนปลายๆนะครับ อ่านะครับก็นะครับเดี๋ยวชมองค์ต่อไปนะครับแล้วก็มาชมครับช่วงยุคปลายแล้วครับนะครับอ่ายุคปลายก็จะมี นะให้ชมสองเนื้อนะครับยุคปลายนี่อ่านะครับนี่ครับยุคปลาย นะครับ อันนี้ยุคปลายแล้วนะครับ จะเห็นว่าลักษณะนะครับ ยุคกลางตอนปลายนะครับ ยุคกลางตอนปลายอย่างนี้ก็แล้วกัน อ่านะครับ ก็ตรงนี้จะเห็นเลยว่าลักษณะนะครับ ขอบตัดนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ แต่มวลสารเนี่ยนะครับ ยังมีพวก ตัวประสานอยู่นะครับเนี่ยในยุคกลางก็จริงนะครับ แต่ว่ายังมีพวกใช้ตัวประสานพวกน้ำผึ้ง อ่าน้ำผึ้งนี่นะครับ ถ้านะครับ จากการวิเคราะห์ก็น่าจะใช้แทนกลุ่มนะครับ เกสรร้อยแปดนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมนะครับใน นะครับตำรานะครับ การจัดสร้างพระนะครับเห็นไหมขอบตัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในช่วงยุคกลางตอนปลายแล้วนะครับ เป็นงานช่างหลวงนะครับ จะเห็นขอบขอบอะไรค่อนข้างจะนะครับ เรียบร้อยทีเดียว นะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะนำมาให้ชมนะครับใน ลงเนื้อหานะครับ ในแต่ละองค์นะครับ ให้ชมกันนะครับว่า นะครับลักษณะของโครงสร้างนะครับลักษณะภายในนะครับเมื่อดูผ่านกล้องขยายกำลังสูงแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะมีอะไรให้ชมกันบ้างนะครับ ในคลิปถัดไปครับ เดี๋ยวจะชมลงคลิป นะครับนี่ครับ หลวงพ่อเชยนะครับ วัดโพทองล่างนะครับ แล้วก็นะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์จิ๋วหมดเลยนะครับ เรียกพิมพ์กิมจ้อนะครับ ของหลวงพ่อเชยวัดโพทองล่างนะครับ ซึ่งเป็นพระอาจารย์หนึ่งอีกหนึ่งองค์นะครับ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ อันนี้ก็เก่ามากนะจะไปคล้ายๆกับพิมพ์ของปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน นะครับ ซึ่งผมก็เคยได้จากงานประกวดพระเครื่องมานะครับ รุ่นงานของท่านอาจารย์สุรพลนะครับ ได้มาองค์อยู่ในนี้เหมือนกัน นะครับ แต่เขาบอกว่าเป็น หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เดี๋ยวเรามาแยกแยกกันนะครับ พิมพ์ทรงในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่นะครับ กดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับอ่าครับ หากท่านสนใจนะครับ ก็นะครับเรียนเชิญได้นะครับข้างล่างนะครับบริเวณท้ายคลิปนะครับ มี ช่องทางการติดต่อไว้นะครับ โดยละเอียดครับหลายช่องทางนะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ